การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบทั้งระยะสั้นและระยะยาว เนื่องจากเชื้อไวรัสจะก่อให้เกิดการอักเสบในอวัยวะต่างๆ ส่งผลกระทบไปทั่วร่างกาย ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้วประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะรู้สึกเหมือนยังไม่หายสนิท และจะมีอาการเรื้อรังต่อไป สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ หรือยาวนานกว่านั้น ที่เรียกว่าอาการโควิดคงค้าง หรือลองโควิด ซึ่งอาการที่พบมีหลากหลายและแตกต่างกัน โควิดคงค้าง หรือลองโควิด แบ่งเป็น สาม ระดับตามความรุนแรงของอาการ ระดับแรก มีอาการประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ไปจนถึงนานหลายเดือน อาการที่พบบ่อยที่สุด ได้แก่ ปวดหัว มึนงง แสบตา คันตา คัดจมูก จมูกไม่ได้กลิ่น ไอ หอบ เหนื่อย ใจสั่น เจ็บแน่นหน้าอก มีไข้ ความดันโลหิตสูง สมาธิสั้น และวิตกกังวลหรือซึมเศร้า ระดับที่สอง เป็นภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ในระยะ หนึ่งถึงสอง เดือน ได้แก่ ภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ไตวาย ตับอักเสบเฉียบพลัน มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด และภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด หรือภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาท ระดับที่สาม เป็นผลข้างเคียงจากการรักษาโควิด สิบเก้า เช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง และภาวะเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง หรือ พี ที เอส ดี ซึ่งมักจะเกิดกับกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง ต้องสอดท่อช่วยหายใจ หรือรับการรักษาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เป็นเวลานาน กลุ่มที่มีความเสี่ยงจะเป็นลองโควิด ได้แก่ ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีภาวะอ้วน ผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันต่ำ และผู้ที่มีอาการรุนแรง ระหว่างติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนผู้ที่ติดเชื้อแต่อาการไม่หนักหรือไม่มีอาการก็สามารถเกิดอาการลองโควิดได้เช่นเดียวกัน แต่จะไม่พบในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากการฉีดวัคซีน วิธีป้องกันการเกิดอาการโควิดคงค้าง หรือลองโควิดที่ได้ผลที่สุดคือการฉีดวัคซีน ผู้ป่วยติดเชื้อที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีน หรือได้รับวัคซีนไม่ครบตามกำหนด ควรรับการฉีดวัคซีนภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนหลังจากหายป่วย เพราะวัคซีนจะช่วยลดความรุนแรงของอาการ ลดอัตราการเสียชีวิต และยังช่วยควบคุมการแพร่กระจายของโรคได้ นอกจากนั้นการตรวจสุขภาพเป็นประจำ และติดตามผลภายในช่วง หก เดือนแรก มีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับการรักษาอาการโควิดคงค้างต่างๆ และควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ระหว่างการพักฟื้นด้วย ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่มีอาการโควิดคงค้างจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จึงจัดตั้งคลินิกอาการเรื้อรังจากโควิด เพื่อบริการให้คำปรึกษาตรวจหาสาเหตุ และทำการรักษาต่อไป ที่สำคัญ เรายังต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สม่ำเสมอ